สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Industry Update นะครับผมสรุปข่าวสารในอุตสาหกรรมวงการเกมประจำสัปดาห์กันอีกครั้งครับ ข่าวแรกนะครับผมจิมไรอันครับก็เป็นผู้บริหารครับผมของทาง PlayStation นะครับบอกกับทาง GQ นะครับในการให้สัมภาษณ์ว่าการทำ IP ใหม่หรือว่าเกมที่เป็นชื่อใหม่นะครับผมมีความเสี่ยงสูงมากเลยนะครับโดยเจ้าตัวก็บอกว่าเกมที่เป็น IP ใหม่เนี่ยจะต้องมีการเปิดตัวที่ใหญ่เป็นเกมที่เป็นชื่อใหม่นะครับผมมีความเสี่ยงสูงมากเลยนะครับโดยเจ้าตัวก็บอกว่าเกมที่เป็น IP ใหม่เนี่ยจะต้องมีการเปิดตัวที่ใหญ่เป็นพิเศษนะครับผมระดับ Box Office เลยทีเดียว ซึ่งก็ต้องใช้เงินมากกว่า 100 ล้านนะครับผมหรือว่ากว่า 3,000 ล้านบาทนะครับนั่นก็เป็นเหตุผลที่ Sony นะครับผมทำการ balance การปล่อย IP ใหม่นะครับผมอย่างเช่นพวก Horizon Zero Dawn Days Gone หรือว่า Ghost of Tsushima นะครับกับการใช้ IP เดิมนะครับผมอย่างเช่น God of War แล้วก็ Uncharted นะครับให้ดีที่สุดตลอดระยะเวลาที่ PlayStation 4 นะครับออกมาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งในจุดนี้นะครับทาง Sony ได้ยืนยันราคาเกมที่จะเพิ่มเป็น 70 เหรียญอย่างแน่นอนนะครับเนื่องจากค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นในการสร้างแล้วก็พัฒนาเกมใหม่ๆนะครับ ข่าวต่อมานะครับภายใน 2 ปีที่ผ่านมานะครับจำนวนผู้เล่นของ Steam รายวันที่ใช้ controller เนี่ยมีการเพิ่มตัวขึ้นในการเพิ่มขึ้นนะครับผมมากกว่าเท่าตัวแล้วนะครับโดยทาง Valve นะครับผมได้ชี้แจงตัวเลขดังกล่าวหลังประกาศว่า Steam Input API นะครับผมมีการรองรับ DualSense ของ PlayStation 5 แบบเต็มตัวนะครับเกมที่เล่นด้วย controller เนี่ยกว่า 60% นะครับผมก็จะใช้ controller นะครับผมอย่างบางเกมเช่นเกม Skateboard เนี่ยก็คือกว่า 90%เลยทีเดียวนะครับการเติบโตในการใช้ controller นะครับผมก็สูงขึ้นสำหรับ controller ของ PlayStation นะครับโดยโตจาก 10.9% นะครับผมเป็น 21.6% ในภายใน 2 ปีนะครับ ข่าวต่อมานะครับผมไมค์เลดลอนะครับผมหนึ่งในผู้สร้างหลักของเกมซีรีส์ Dragon Age นะครับได้ร่วมกันก่อตั้งสตูดิโอใหม่นะครับผมในชื่อ Yellow Brick Game โดยผู้ก่อตั้งคนอื่นนะครับก็มาจากค่าย Ubisoft นะครับผมซึ่งก็มีโทมัสจีรูนะครับผมแล้วก็เจฟสกาวสกี้นะครับแล้วก็เฟเดริกเซนต์ลอเรนบีนะครับผมโดยทั้ง 4 เนี่ยก็มีประสบการณ์ในวงการนะครับผมมีผลงานเกมดังมากมายนะครับผมอย่างเช่น Dragon Age นะครับผม Assassin's Creed แล้ว Watch Dogs แล้วก็ทางด้าน Mass Effect นั่นเองนะครับโดยทั้ง 4 คนนะครับผมจะร่วมกันเป็นผู้บริหารนะครับผมโดยโทมัสเนี่ยจะเป็น Chief Executive Producer นะครับเจฟเนี่ยจะเป็น Executive Producer แล้วก็เป็น COO นะครับผมหรือว่าเป็นประธานฝ่ายปฏิบัติการนั่นเองนะครับผมเฟเดริกนะครับผมเป็น Game Director นะครับไมค์เลดลอเนี่ยจะเป็น Chief Creative Producer นะครับChief Creative Officer นะครับโดยทีมทั้งหมดตอนนี้ของ Yellow Brick Game เนี่ยก็มีอยู่ทั้งหมดประมาณ 15 คนนะครับผมแล้วก็ได้เริ่มพัฒนาเกม PlayStation 5 แล้วก็ Xbox Series X แล้วนะครับทั้งนี้เนี่ยทางสตูดิโอนะครับผมจะค่อยๆทำการขยับขยายนะครับโดยจะใช้กลยุทธ์แนว back to basic นะครับผมแล้วก็เน้นไปที่ความสามารถเฉพาะตัวของสมาชิกในทีม แล้วก็ด้วยประสบการณ์ของผู้ก่อตั้งแล้วเนี่ยทั้งวงการเกมก็คงกำลังรอคอยอยู่นะครับว่าเกมแรกของพวกเขาจะเป็นเกมอะไร แล้วก็เป็นเกมแนวไหนนะครับ
All right, once you
ข่าวต่อมานะครับผมหลังจากที่ได้เริ่มเปิดทำการบริการ xCloud บน Smart Device ต่างๆนะครับผมทั้งมือถือแล้วก็แท็บเล็ตนะครับหัวหน้าของ Xbox นะครับผมก็คือ Phil Spencer เนี่ยได้เผยว่าทาง Microsoft เนี่ยตั้งใจที่จะทำแอป Xbox ที่จะเอาไปลงไว้ในทีวีเหมือนที่มี YouTube หรือว่า Netflix ในทีวีนั่นเองนะครับผมโดยก็คิดว่าจะ เกิดขึ้นภายใน 12 เดือนข้างหน้า นะครับแล้วก็ขณะนี้เนี่ยทาง
Just did all of that on your Xbox system.
Xbox กำลังพัฒนา ให้ xCloud เนี่ยสามารถเล่นผ่าน
You need to be on that same plan.
เบราว์เซอร์ได้อยู่นะครับ เพื่อที่จะให้
And once you do that, it may actually request
สามารถใช้งาน บน iOS ได้ เพราะไม่สามารถทำเป็นแอปลง
allow you to insert a code.
App Store ได้นั่นเองนะครับผม เนื่องจากกฎข้อ
I'm going to pop in what that looks like right now on the screen so you guys can see exactly
บังคับการ ใช้ของ App Store ถึงแม้จะ มีแผน มากมายให้กับ xCloud นะครับผมแล้วก็เทคโนโลยีการ
what that looks like if that button does come through.
สตรีมเกมรวมไป ถึงอุปกรณ์ ต่างๆเนี่ยทางฟิลสเปน
Now,
เซอร์ก็ยังยืนยันนะครับ
once you have the iOS app
ว่า Microsoft เนี่ยไม่ได้มี แผนที่จะไม่รองรับฮาร์ดแวร์หรือคอนโซลใน
ready to go
เร็วๆนี้นะครับแต่มองว่าในอนาคตเนี่ยจะ
you need to go to the fourth option there, check looks all now added to your icon there.
เป็นการใช้งานแบบ ผสมผสาน ระหว่างฮาร์ดแวร์แล้ว ก็ Cloud Streaming นะ
And you're going to see something under that says
ครับซึ่งก็อาจจะบอกใบ้นะครับว่าในอนาคตผู้เล่นอาจ จะสามารถ
You need to go over to console, and you've done everything right up to this point.
สตรีมเกมเพื่อลอง เล่นก่อนตัดสิน ใจนะครับแล้ว ก็สามารถ ดาวน์โหลดลงเครื่อง เนื่องจาก Storage นะมี
You're going to see where it says Xbox One,
หน่วยความจำที่ จำกัดนะครับผม
it will tell you how much free space you have,
ในปี 2021 นะครับก็ดูจะเป็นปีที่ Microsoft มีข่าวมากมายเลยทีเดียวนะครับผมเพราะนอกจากที่จะได้จับมือกับ
that console. Now, if you don't see your Xbox here, you'll need to go over and select
Samsung นะครับ เรื่อง xCloud เมื่อต้นปีก็มีความตั้งใจที่จะรวม xCloud นะครับ
console, where it says set up a new console or add an existing one, and we'll just go through exactly what we just did previously in this video.
ผมรวมเข้ากับ Facebook Gaming ในอนาคตข้างหน้าด้วยนะ ครับผมรวมไปถึงการ อัปเกรดเซิร์ฟเวอร์ของตนให้ดีขึ้น โดยจะเปลี่ยน ฮาร์ดแวร์ของ
So go ahead and select on your Xbox, and then the first option there that says remote
Xbox Series X ในปี หน้าเช่นกันนะครับ ผม
Exclusive games
ข่าวต่อมานะครับแจ็คบูเซอร์นะครับผมผู้อำนวยการด้านเกมของ Google นะครับบอกในการสัมภาษณ์กับ Mobile Syrup ว่า Google นั้นมีเกมราวๆ 400 เกมนะครับที่จะนำมาลงให้กับ Stadia ที่พัฒนาโดยสตูดิโอมากกว่า 200 แห่งนะครับส่วนมากเนี่ยจะมาในปี 2021 นะครับผมแล้วก็ในอนาคตมีการใช้จำนวนเกมที่จะมาในอนาคตนะครับผมเพื่อสื่อให้เห็นถึงความตั้งใจที่จะรองรับกับ Stadia ในระยะยาวนะครับผมเนื่องจาก Google เนี่ยมีชื่อเสียงนะครับผมในการยกเลิกโปรเจกต์ที่ทำได้ไม่ดีในเร็วมากๆเลยนะครับผมโดยตอนนี้ก็มีแผนที่ยาวไปถึงปี 2023 แล้วนะครับเกมที่รวมอยู่ใน 400 เกมเนี่ยก็มีเกมที่เป็น Exclusive ของ Stadia รวมอยู่ด้วยนะครับผมโดยพัฒนาโดยสตูดิโอของตัวเองแล้วก็พันธมิตรอย่าง Harmonix นะครับ Google เนี่ยได้ซื้อตัวผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมเกมมาบางส่วนนะครับผมเพื่อมาคุม Stadia โดยมีทั้ง Jade Raymond นะครับโปรดิวเซอร์เก่าของทาง Ubisoft แล้วก็ EA นะครับผมแล้วก็ Shannon Stockstill นะครับหัวหน้าเก่าสตูดิโอของ Sony Santa Monica นะครับผมซึ่งก็เป็นผู้พัฒนาซีรีส์เกมอย่าง God of War นั่นเองนะครับบิวเซอร์บอกด้วยนะครับผมว่าเกมที่ทำขึ้นมาเพื่อ Cloud เนี่ยโดยเฉพาะเนี่ยมีลูกเล่นที่ไม่เคยมีใครเคยเห็นมาก่อนนะครับเพราะว่าคอนโซลแล้วก็ PC มีข้อจำกัดเนื่องจากเป็นฮาร์ดแวร์นั่นเองนะครับผม
will heavily
ข่าวต่อมานะครับผมหลังจากทำงานมานาน
Blizzard Working
13 ปีนะครับผู้ออกแบบเกมระดับสูงครับคริสคาเลกี้นะครับผมได้ออกจาก Blizzard แล้วนะครับโดยคริสเนี่ยบอกว่าเขารู้สึกไม่ดีนะครับกับสถานะของทางค่ายเกมมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับผมเขายก World of Warcraft Classic นะครับผมเป็นตัวอย่างว่าในเกมเนี่ยกิลนะครับผมเป็นอะไรที่สำคัญกับ End Game Content อย่างมากนะครับผมก็ช่วยให้ก่อเกิด Community Game นะครับแต่ World of Warcraft เนี่ยปัจจุบันเนี่ยโฟกัสไปที่การเล่าเรื่องของตัวละครในเกมแทนนะครับผมไม่ได้โฟกัสที่ตัวผู้เล่นเลยนะครับทั้งนี้เนี่ยเขาได้บอกว่าเขาเชื่อว่าทาง World of Warcraft แล้วก็ Blizzard เนี่ยจะเดินต่อไปได้ด้วยดีในระยะยาวแน่นอนนะครับและเขาก็ปิดด้วยการแสดงความยินดีกับทีม World of Warcraft นะครับกับ expansion ใหม่ Shadowland นะครับซึ่งเขาก็เชื่อว่าจะออกมาดีแน่นอน นอกจากนั้นเนี่ย Blizzard นะครับผมยังโดนแฟนๆนะครับผม Hearthstone โจมตีอย่างหนักนะครับเพราะว่าไม่พอใจกับระบบ Battle Pass ใหม่ในเกมที่ซับซ้อนกว่าระบบเดิมมากนะครับแล้วก็มีคนคำนวณออกมาว่าระบบใหม่เนี่ยให้โกในเกมน้อยกว่าระบบเก่านะครับโดยที่ผู้เล่นต้องใช้เวลามากกว่าเดิมเหมือนจงใจบีบให้ใช้เงินจริงนั่นเองนะครับผมทำให้ผู้กำกับเกมเนี่ยต้องออกมาขอโทษผู้เล่นนะครับแต่ก็ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรกับระบบนะครับนอกจากให้โบนัสเพิ่มนิดๆหน่อยๆนะครับโดยแล้วก็ใน subreddit นะครับผมของเกมเนี่ยมีการเดือดมาตลอดเลยนะครับผมตั้งแต่ update ใหม่มานะครับโดยมีผู้เล่นหลายคนบอกว่าจะเลิกเล่นเกมนี้เลยทีเดียว ข่าวต่อมานะครับผม Sony ได้ประกาศว่า PlayStation 5 นะครับเป็นคอนโซลที่เปิดตัวได้ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของบริษัท โดย Sony ไม่ได้เปิดเผยตัวเลขใดๆนะครับผมแต่เป็นเพียงแค่การประกาศผ่านทาง Twitter หลักของ PlayStation นะครับซึ่งนี่ก็เป็นการยืนยันอีกครั้งนะครับหลังจากที่จิมไรอันนะครับประธานผู้บริหารใหญ่ของ Sony Interactive นะครับได้บอกไปต้นอาทิตย์ว่า PlayStation 5 ทุกเครื่องที่ได้ส่งให้ผู้จัดจำหน่ายเนี่ยขายหมดแล้วทุกเครื่องจริงๆนะครับทั้งนี้เนี่ยในทวิตของทาง Sony นะครับได้บอกว่าทางบริษัทกำลังรีบผลิตเพิ่มอยู่นะครับผมเพื่อให้ได้รับสต็อกเร็วที่สุดนะครับผมก็ต้องแสดงความยินดีกับทาง Sony ด้วยนะครับที่ทำลายสถิติที่พวกเขาทำไว้กับ PlayStation 2 แล้วก็ PlayStation 4 นะครับผม Sony เนี่ยคาดว่า PlayStation 5 นะครับผมจะขายได้ดีกว่า PlayStation 4 ในปีแรกนะครับผมซึ่งจะจบในเดือนมีนาคมปีหน้านะครับพวกเขาจะขาย PlayStation 5 ได้ทั้งหมดกว่า 7.6 ล้านเครื่องนะครับผมซึ่งก็คือสถิติที่ PlayStation 4 นั้นได้ทำเอาไว้ในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับ Industry Update ในสัปดาห์นี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับผมหรือว่ามีข้อติชมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะฮะสำหรับสัปดาห์นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ